มีผู้ถามมาว่า ทำอย่างไรถึงจะวางกันยึดติดกับครอบครัว เป็นผู้ปฏิบัติใหม่เจ้าคะ สงสัยจะแบ่งกันเป็นสองประโยคก็คือทำอย่างไรถึงจะวางการยึดติดกับครอบครัว และก็คงจะเป็นผู้ปฏิบัติใหม่ นะเข้าใจอย่างนี้ไม่ทราบจะถูกหรือเปล่า ในกรณีเราเป็นผู้ปฏิบัติใหม่เริ่มปฏิบัติปฏิบัติใหม่เริ่มจะมีการทดลองศึกษาในพระพุทธศาสนา นะ มันมีหลายวิธีการด้วยกันแต่จะแนะนำตามที่ จะพอแนะนำได้ ถ้าจะให้วางการยึดติดถ้าเราจะเจริญวิปัสสนาเลยบางทีมันก็ยากวิปัสสนาล้วนนะนะ นะเราจะอยู่ในหมู่คณะเราก็เจริญวิปัสสนาได้แต่เราจะอธิบายในตอนหลัง แต่จะเอาการวางก่อนดีกว่าสำรวมอินทรีย์ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไม่ให้ไปรับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ใหม่ก็เรียกว่าอินทรีย์สังวร หรือไม่งั้นก็ นะก็ พยายามที่เรียกว่ารักษาศีลห้าศีลแปดก่อนอันนี้การที่จะได้รักษาศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมันก็จะได้ไม่ยุ่งกับผู้หญิงผู้ชายมันจะได้ไม่หมกมุ่นในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสไอ้พวกกามมาฉันทะมาก นะให้ไปบวชเป็นชีแล้วก็รักษาศีลแปดหรือบวชชีพราหมณ์อะไรตามวัดเนี่ยนะรักษาศีลแปดเนี่ย ทีนี้เราไปบวชอย่างนี้เราไปบวชได้ไหม นะ ก็ไอ้กายเนี่ยมันไปบวชแล้วแต่ใจมันยังติดอยู่กับบ้านมันยังยึดติดกับครอบครัวอยู่ ทำไงนี้จะวางได้ล่ะ ไอ้สติเนี่ยมันเคยอยู่กับอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอยู่กับสามีภรรยาหรืออยู่กับลูกกับหลานญาติพี่น้องอยู่กับข้าวของเครื่องอำนวยความสะดวก เนี่ยอยู่กับรายการทีวีอะไรเนี่ยมันไปติดไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยพอละเอามาใหม่ๆมันมันหวนให้อาวรหามันไม่มีกำลัง แต่ก็เริ่มเนี่ย เขาเรียกว่ากาม นะ ทานเราต้องบริจาคทานออก รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์อย่างหยาบๆเนี่ยแล้วมารักษาศีล แต่อยู่เป็นฆราวาสก็รักษาศีลห้าอยู่ในครอบครัวนั่นแหละมันก็วางการจากการทำความชั่วในกายวาจาใจเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติค่อยๆวางส่วนหยาบไป มารักษาศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์นั้นอยู่ในบ้านก็ลำบากเพราะในบ้านมันมีบรรยากาศอย่างนั้นอยู่แล้ว เหมือนกับเราจะทำตัวให้เย็นในที่ร้อนเนี่ยโอ้ความร้อนโดยสภาพแวดล้อมมันสูงกว่าเนี่ยถึงเราทำตัวให้เย็นไงน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เพราะนั้นถ้าเรารักษาศีลแปดเราไปอยู่ในหมู่คณะที่ปฏิบัติศีลแปดอย่างเช่นไปอยู่วัดแล้วก็รักษาศีลแปดพ่อออกแม่ออกรักษาศีลศีลแปดศีลอุโบสถ อะไรเงี้ยหรือไปบวชเป็นชีหรือไปบวชเป็นพราหมณ์สักห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย เราตั้งไว้เลย นะถ้าเรากลัวจะละจะวางไม่ได้ถ้าเราไปบวชเรายังบวชไม่ได้เพราะยังยังห่วงครอบครัวยังห่วงหน้าที่การงานอยู่ เอ้าขอสักระยะนึงกันห้าวันเจ็ดวันอะไรเนี่ย ในระหว่างที่ทางสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆจัดการปฏิบัติธรรมหรือเราจะไปปฏิบัติ ในสำนักที่เขามีการปฏิบัติอยู่แล้วขอบวชสักห้าวันเจ็ดวัน นะบวช นะเนกขัมมะบารมีก็ถือว่าเนกขัมมะก็ทานศีลนี่แหละ นะทานศีลนี่มันได้สวรรค์นะได้ได้ความสุขมันไม่ทำชั่วแล้วถ้าเราอยู่ในศีลก็มีความสุข โทษของกาม กามเนี่ยมันมันเป็นอนิจจังทุกขังว่ากามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อยแต่มีทุกข์มาก ทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มีแต่เราเห็นมันเป็นสุขเนี่ย กระเบื้อสูทั้งหลายจงมาดูโลกอันตรการตาดุจราชรถที่พวกคนขาวหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ไอ้ความสุขจากเขาเรียกว่าอามิสสุขสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ย เป็นอามิสสุขเป็นสามิสสุขสุขที่มีอามิส อามิสนี่มันตกในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเป็นถาวรวัตถุมันก็อยู่ได้นานหน่อยแต่มันก็ไม่เที่ยงอีกก็แล้ว นะ ทานศีลสวรรค์ถ้าเรารักษาศีลเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วเราดำเนินกายวาจาและก็ใจของเราเดินอยู่ในสายบุญสายสุข ท่านท่านว่าศีลนั่นเที่ยวเป็นความดีเราปฏิบัติอยู่ในศีลเนี่ยความดีทำให้เกิดบุญญาภิสังขารให้เกิดความสุข สุขเวทนาบุญญาภิสังขารแต่ทุกขเวทนาก็อบุญญาภิสังขาร นะถ้าอุเบกขาเวทนา นั่นก็เป็นอเนญชาภิสังขารเป็นอัพยากตาธรรมา สุขก็เป็นกุศลกุศลธรรมา นะถ้าทุกขเวทนาก็เป็นอกุศลธรรมา นะถ้าเฉยเฉย ทุกขมสุขก็เป็นอัพยากตาธรรมา ตามลำดับ เราต้องการความสุขที่เหนือกว่าความสุขจากการมีอมิตรเพราะอมิตรมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสุขจากกามมันเกิดดับเกิดดับเร็ว อายุของมนุษย์เนี่ย นะมันโดยเฉลี่ยแล้วนะเจ็ดสิบห้าถึงร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเกินร้อยบางนิดๆหน่อยๆสำหรับคนอายุยืนมันมีแค่นี้ในยุคนี้นะ เพราะนั้นอายุไขของมนุษย์ในยุคนี้มันมีแค่นี้ เดี๋ยวมันก็ตายเราก็ต้องจากญาติญาติพี่น้องเพื่อนพ้องไปจากวัตถุสิ่งของที่เราเสริมสร้างมาที่เราเสวยผลที่เรามาสร้างใหม่ก็ดีเราก็ต้องจากกันไป ก็นี่ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ในแดนสวรรค์กัน ในเทวโลกชั้นจาตุมหาราธิกาเนี่ย หนึ่งวันหนึ่งคืนของเขาก็เท่าห้าสิบปีในเมืองมนุษย์เนี่ย มันก็ยังมีอายุอีกเขาหมดบุญจากสวรรค์มันก็ยังไปนะอาจจะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเกิดมาเป็นมนุษย์อีก ก็ได้อีก ดังนั้นเราก็ถึงว่าเราต้องเห็นให้ความเหนื่อยหน่ายในกองทุกข์เนี่ย ทานศีลสวรรค์โทษของกามเนี่ยกามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อยมีทุกข์มากนะ กามมาพบเนี่ย มนุษย์ นะก็เทวโลกสวรรค์เนี่ยชั้นต่างๆ จาตุมหาราธิกาดาวดึงส์ นะแล้วก็ จาตายายามาดุสิต นิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีเนี่ยสวรรค์นี่หกชั้นเนี่ย ทานศีลสวรรค์ โทษของการอยู่ในความเป็นมนุษย์กับสวรรค์นี่คือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส นะไม่รูปหยาบในในส่วนของมนุษย์ก็รูปละเอียด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ละเอียดในส่วนของสวรรค์ โทษของกาม มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพราะนั้นเราเห็นว่าเห็นทุกข์เห็นโทษแล้วเรากลัวเผลอพลาดยังไงเราอาจจะไปตกเป็นนรกก็ได้แต่ไปไปไปติดชั้นพรหมก็ไปทรงตัวอยู่นาน โทษของกามก็เลยอานิสงส์แห่งการออกบวชบวชเนี่ยมันละ ละรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ไอ้ที่เราละละจากบ้านไปบวชบวชสักห้าวันเจ็ดวันก็ยังดีนะ เราตั้งใจไว้เลยเราไปบวชเนี่ยห้าวันเจ็ดวันเนี่ยเราจะทิ้งโทรศัพท์ทิ้งเรื่องทางหูทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจที่เราเคยเสพเสวยผล จากภพของกามกามภพ นะ ที่ทำให้เกิดความสุขใจขึ้นมา พวกสวรรค์ทางใจเนี่ย เราละมันออกไปเราจะไปหาความสุขที่สูงสูงกว่าคือนิรามิสุขคือออกบวช ก็นี่ออกบวชแล้วเนี่ยมันยังห้วยหวนให้อาวรหาอยู่ในนิสัยเดิมๆถึงยังมารักษาศีลแปดเดี๋ยวก็หิวข้าวบ้างหิวน้ำ หิวข้าวเย็นบ้างอะไร เคยดูอะไรแต่มีอะไรก็ไม่ได้ดูแล้วก็จิตใจมันยังพัวพันอยู่ยังติดพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส มารักษาศีลแปดเป็นกรอบไว้ก็เรียกว่าสำรวมในศีล ก็เรียกว่าศีลสังวร ตอนนี้มันจะจะให้พบพระศาสดาต้องมีธรรมด้วยต้องปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าธรรมวินัยเป็นศาสดาศีลธรรมเป็นศาสดานั่นเอง เพราะนั้นเราต้องมาปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานสี่ถ้าจะไปคล้ายๆว่า ให้เจริญตัวที่สูงๆให้จะเจริญสมถะวิปัสสนา อันนี้สงส์แห่งการออกบวชเมื่อเราละสิ่งที่ภายนอกไปเรื่องราวจะมาพัวพันมันก็แทบจะไม่มีไม่เหมือนอยู่ในบ้านมาอยู่ในวัดอยู่ในหมู่คณะรักษาศีลแปดมาบวชพราหมณ์ปฏิบัติธรรมด้วยกัน และในที่สุดก็มาเจริญ การภาวนา เป็นสมถะวิปัสสนาวิปัสสนาภาวนาคือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เมื่อนะเราละวางมาตามลำดับนี้นะละวางทำไมถึงจะละวางครอบครัวได้เราวะละละวางอย่างย่อๆก่อนด้วยการตีจากออกไปด้วยการไปบวช หาเวลาบวชให้ได้เพื่อศึกษาพุทธศาสนาพุทธเจ้าสอนยังไง ถึงจะมีทุกข์และเกิดเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ความดับข้อปฏิบัติให้ดับเราศึกษาตัวนี้ให้ให้ได้ซะก่อนคือให้เห็นวิปัสสนา ตอนนี้พอออกบวชไปเขาให้ภาวนาพุทโธพุทโธมันก็เป็นสมถะ เอามันสติปัฏฐานสี่ดูลมหายใจความรู้สึกด้วยเอาความรู้สึกด้วยแนวที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยข้าพเจ้าถ้ามีปัญหาอะไรจะได้แนะนำกันได้ ถ้าไม่งั้นถ้าเราดูลมหายใจเราก็ไปแนะนำไปหาครูบาอาจารย์ที่สอนในสายนั้น โดยเฉพาะให้เขาแนะนำ แต่ถ้าหาข้าพเจ้าถามข้าพเจ้าก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบแล้วก็พอเข้าถึงใจเต้นก็ดูใจเต้นต่อไปเลย หรือไม่จะเราฝึกฝึกให้ได้ทั้งสี่ฐานเนี่ย สติในเมื่อเราจะละออกจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส